สวัสดีค่ะ นมัสการค่ะ มาเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เสียงมา อ้าว รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ครูนัทจะมาพูดถึงเรื่องของคดีพรบคอม กรณีการตัดต่อภาพนะคะ ซึ่งคดีที่ครูนัททำให้กับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะ เดี๋ยวครูนัทจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวรอ รอเพื่อนๆมาก่อนนะคะ เป็นการให้ความรู้นะคะ ทุกคนก็จะได้ มีความรู้ไปด้วยนะคะ ว่า สื่อโซเชียลทุกวันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ อะไรอะ การตัดต่อภาพ การโพสต์ การ เข้าถึงสื่อ การกล่าวถึงกันมันง่ายนะคะ มันง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงหลายๆอย่างกับการใช้สื่อโซเชียลนะคะ โดยเฉพาะกรณีการตัดต่อภาพ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องกรณี เชื่อมจิตนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ ปู่มุนี มารายงานความคืบหน้าล่าสุดค่ะ อ่ะ กรณีเนี้ยเป็นกรณีที่มีข่าวดังเรื่องเชื่อมจิตเราจำได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มี จอนนี่นะ จอนนี่แฟมิลี่นะคะ เขาก็ทำ ทำข่าวเรื่องนี้ แล้วก็มีการ ถูกฟ้องร้องกันกับกลุ่มพี่เปียก แล้วก็ว่ากันไปนะคะ มีการไปขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรกัน ต่อสู้กันไปในตรงนั้น แล้วทีนี้ตอนเนี้ยเรื่องในขณะนั้นน่ะ เรื่องเนี้ยเป็นกระแสมาก แล้วปรากฏว่า ปรากฏว่า เฟซบุ๊กเพจ อีซอขยี้ข่าวนะคะ ได้นำภาพภาพหนึ่งขึ้นโพสต์ แล้วจริงๆไม่มีถ้อยคำหมิ่นประมาทนะคะ อีซอขยี้ข่าวเอาภาพนี้ขึ้นโพสต์ แล้วโพสต์ดีๆด้วยนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่มีบุคคลประมาณสิบ สิบกว่าคนนะคะ อยู่ในเรือลำหนึ่งนะคะ ในเรือลำนั้นก็มี หลายคนเลย มีไม่มีการตัดหัว ไม่มีการเอาภาพ ไม่มีคำว่า คือพอเราพูดคำว่าภาพตัดต่อเนี่ย เราจะนึกว่าเป็นการเอาภาพบุคคลมาตัดหัวเขาออกเอาหัวควายใส่ อะไรแบบเนี้ย เรามักจะนึกแบบนี้ว่าอันเนี้ยมันเสียหาย อันเนี้ยมันผิดกฎหมายถูกไหมคะ แต่ความจริงไม่ใช่ เป็นการเอาภาพบุคคลดีๆเลยเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะปู่ อ่า ใช่ค่ะ มาแต่เช้าค่ะ วันนี้มาแต่เช้า เพราะว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพาคุณพ่อไปกายภาพ แล้วก็วันนี้จะเดินทางไปจังหวัดตากนะคะ ขับรถเกิดคืนนี้ วันนี้ก็เลยมาไลฟ์แต่เช้าบ่ายสามไม่มีเวลา ในความคิดของเราเนี่ย เรามักจะคิดภาพว่ากรณีตัดต่อภาพเนี่ย คือกรณีที่เราเอาภาพคนมา ตัดหัวเขาเอาหัวควายใส่ ความจริงไม่ใช่ เป็นการเอาภาพคนหลายๆคน ต่างสถานที่ต่างอะไรก็แล้วแต่ แล้วมารวมสร้างเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งขึ้นมานะคะ ในภาพดังกล่าวจะเป็นภาพเรือลำหนึ่ง นะ เป็นภาพเรือลำหนึ่ง แล้วก็มีการนำบุคคลเป็นสิบคนเลย เอาภาพบุคคลเนี่ยตัดตัวภาพของเขามา แล้วก็มาใส่ในเรือลำเนี้ย นะคะใส่ในเรือลำนี้ แล้ว ข้างบนเนี่ยข้างบนเรือลำนี้จะเป็นรูปภาพของทนายที่ดูแลคดีนี้อ่ะอันนี้ครูบอกชื่อได้นะคะคือทนายธรรมราชนะคะคือทนายธรรมราชน้องธรรมราชเนี่ยในคดีนี้ก็ดีมากกับครูนัทก็ดีมากนะคะแต่ว่าครูนัทก็อยากจะเอากรณีเนี้ยมาให้เป็นกรณีศึกษา นะคะว่าเขาเสียหายนะแล้วศาลก็มีคำพิพากษาแล้วนะคะ ในรูปภาพเพจอีซ้อขยี้ข่าวก็มีการเอาบุคคลเนี่ยมาใส่ในเรือ เป็นสิบคนเลยแล้วก็ข้างบนเรือเนี่ยคือมุมหัวมุมของภาพเลยเนี่ยนะคะ ก็เป็นภาพของทนายธรรมราชนะคะอยู่ในภาพนั้นด้วย ทีนี้ทนายธรรมราชเขาก็เลยฟ้องอ่าจอนนี่เพราะว่าจอนนี่เนี่ยไปแชร์ อ่าในเพจอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยใช้คำว่าอ้าวพวกเรามาช่วยกัน มาช่วยกันตั้งชื่อภาพนี้ไม่ได้มีความในทำนองว่าดีหรือไม่ดี ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลยนะคะตั้งชื่อภาพกันไปส่วนจอนนี่เนี่ยเขาไม่ได้ไปแสดงความคิดเห็นตรงนั้นแต่เขาแชร์เขากดแชร์ กดแชร์จากเพจอีซ้อขยี้ข่าวมาแล้วเขียนแคปชั่นว่าแบบจัง ไม่มีถ้อยคำใดที่ผิดกฎหมายเลยนะคะเขียนว่าแบบจัง แบบจังเนี่ย มันไม่มีความหมายในทางชั่วหรือร้ายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องหมิ่นประมาทนะคะเป็นเรื่องพรบคอมที่เผยแพร่ภาพตัดต่อ ไอ้คำว่าแบบจังเนี่ยมันมีความหมายว่าแบบนี้แหละ แบบถูกต้อง ใน จอนนี่เขาบอกว่าเหตุที่เขาแชร์เนี่ยเพราะเขาเห็นว่า เรือลำนี้นะคะมี มีคนอยู่เป็นสิบคนเนี่ยอยู่ในเรือลำนี้แล้วก็มีทนายธรรมราชเนี่ยเป็นเหมือนเทพเจ้า เป็นเทพเจ้าสายฟ้าที่ที่ว่าความให้กับเรือลำนี้อันนี้คือข้อต่อสู้ของเขานะคะ ครูนัทเนี่ยไปเป็นทนายให้จอนนี่เนี่ยคือในชั้นที่ศาลประทับฟ้องแล้วแล้วก็ทนายคนเก่าของจอนนี่เนี่ยเขาไม่สะดวกมาว่าความให้เขาติดขัด ครูนัทก็เลยจอนนี่เขาก็เลยติดต่อครูนัทมาว่า พี่นัทช่วยผมได้ไหมแต่ผมไม่มีค่าใช้จ่ายให้นะบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปสืบพยานเดี๋ยวพี่ไปสืบพยานให้เดี๋ยวไกล่เกลี่ยแต่ถ้าเขายอมไกล่เกลี่ยเดี๋ยวพี่จะขอธรรมราชให้ถ้าเขายอมไกล่เกลี่ยนะเขายอมถอนฟ้องให้เราก็ขอโทษเขาอะไรต่ออะไรก็คุยกันไปเรียบร้อยนะคะ ก็ปรากฏว่าครูนัทก็แต่งทนายเข้าไปนะคะครูนัทก็ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองเขาเพราะว่าโอกาสคดีเนี่ยจะแพ้เนี่ยมันก็มีซึ่งครูนัทก็บอกเขาแล้วว่า ภาพเนี่ยมันเป็นภาพตัดต่อจริง เพราะฉะนั้นเราแชร์ภาพตัดต่อเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมาก นะครูนัทก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวพี่ไปทำคดีให้ถ้าแพ้เนี่ยจะได้หรือจะต้องจ่ายค่าเสียหายเขาเนี่ยก็เอาเงินทองที่มีเนี่ยไปจ่ายเขาไม่ต้องมาจ่ายพี่แล้วชนะถ้าชนะศาลยกฟ้องไม่ต้องเสียอะไรค่อยว่ากันเขาก็บอกว่าถ้าเขาชนะเนี่ยเขาจะ เตรียมค่าเสียหายที่เขาเตรียมไว้ให้ทนายธรรมราชเนี่ยเขาจะให้พี่นัทพี่นัทจะเอาไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่พี่นัทเลยให้ยกให้พี่นัทเลยแต่ไม่ถือว่าเป็นค่าทนายความที่จ้างพี่นัทนะเพราะถือว่าพี่นัทมาช่วยก็คือมาช่วยกันนะคะไม่มีค่าทนายความก็คือไปช่วย เห็นว่าเขาเป็นน้องเป็นนุ่งก็ไปช่วยสงสารเขาก็ไปช่วยนะคะเขาจะดูแลในเรื่องอาหารการกินในเรื่องที่พักรถคุณนัทใช้ไฟฟ้าคุณนัทก็เติมไฟวิ่งไปเองนะคะทีนี้ พอไปถึงศาลนะคะก็ครูก็เจอกับทนายธรรมราชเรื่องนี้ครูก็เคยเล่าให้ฟังแล้วครูก็บอกว่าธรรมราชน้องเอ่อพี่ขอได้ไหมเอ่อเด็กมันไม่ได้ตั้งใจ เขาก็บอกว่าอ้าวสรุปโดยคุยกันไปก็บอกว่า ผมเห็นแก่พี่ โอเคเดี๋ยวผมถอนฟ้องให้ ผมเห็นแก่พี่คือคนอื่นขอนี่เขาไม่ให้นะ แต่ครูนัทขอนี่เขาให้เขาบอกเขาเห็นแก่ครูนัท ผมฟ้องไปสามแสนผมลดให้ ผมขอค่าเสียหายแสนหนึ่ง แล้วก็ให้เขาขอโทษผมบอกได้เดี๋ยวพี่จัดการให้ ก็ถามจอนนี่บอกจอนนี่ไหวไหมจอนนี่บอกพี่นัทผมอะแม้แต่ค่าทนายพี่นัทผมยังไม่มีจ่ายเลย ผมว่ามีสองหมื่นที่เตรียมไว้นะคะผมยินดีนะแล้วเรื่องขอโทษอะไรก็ไม่มีปัญหาถ้าเขายอมเนี่ยเดี๋ยวสองหมื่นเนี่ย ผมให้เลยผมเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ต่อรองกันบอกว่าธรรมราชน้องมันมีอยู่เท่านี้พี่ว่าเราเอ่อเอามิตรภาพไว้ดีกว่าไหมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจริงเดี๋ยวให้เขาขอโทษคืนความเป็นธรรมให้อะไรให้ ธรรมราชเขาบอกไม่ได้จริงๆพี่เพราะว่าเขาก็มีค่าใช้จ่ายนะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ครูก็เข้าใจไม่ว่าเขาเพราะเขาใช้สิทธิ์เขาโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะและเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายนะคะก็ปรากฏว่าก็สู้คดีกันไปเราก็เบิกความไปตามความเป็นจริงว่าเหตุที่เราแชร์เพราะอะไรเพราะมันเป็นกระแสข่าวอยู่ในขณะนั้น มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเหตุผลเราก็ให้เหตุผลกับศาลไปสุดท้ายนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ไปไม่ได้เป็นผู้ทำภาพไม่ได้เป็นผู้ตัดต่อภาพแล้วเราแชร์เราก็เห็นว่าภาพมันไม่ได้มีความเสียหายเพราะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนหัวหรือมีการด่าหรือว่า อีซอขยี้ข่าวเขาก็ไม่ได้ด่าอะไรลงไปในนั้นไม่ได้ด่าอะไรลงไปตอนเขาโพสต์เขาแค่ให้คนมาตั้งชื่อ อ่าเราก็เลยแชร์ แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยมันเป็นกระแสมากๆแล้วเราเห็นว่าเออมันเป็นภาพตัดต่อมัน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 จะผิดกฎหมายนะคะซึ่งจริงๆมีคนไปเตือนจอนนี่เขานั่นแหละ เขาก็เลยลบ ลบเสียก่อนถูกฟ้องลบแล้วนะลบก่อนถูกฟ้องนะ อ่า ศาลเนี่ยเอาครูสรุปมาจนถึงเรื่องของคำพิพากษา ศาลก็พิพากษาคุณคุณนัทไม่ได้ไปนะคะจอนนี่เขาไปเขาไปฟังคำพิพากษาเองคุณนัทไม่ได้ไปกับเขา ให้เขาไปจัดการเองและให้เขาเตรียมตัวเตรียมเงินประกันตัวเตรียมนู่นนั่นนี่ไปด้วยนะคะศาลพิพากษาว่า เขาเนี่ยแชร์ภาพซึ่งเป็นภาพตัดต่อ ขอแค่แชร์ภาพตัดต่อนะผิดกฎหมายแล้วเห็นไหมคะผิดกฎหมายแล้วศาลลงโทษจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญา แค่แชร์ภาพตัดต่อนะคะ จำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญานะคะ แต่เขาประกันตัวออกมาแล้วออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวอุทธรณ์ขอความเมตตาครูนัทก็บอกแล้วว่าในชั้นอุทธรณ์เนี่ยไม่ต้องสู้หรอกเพราะเราผิดจริง เราขอความเมตตาศาลแล้วครูนัทก็ให้เขาเอาเงินสองหมื่นคือเขาก็เตรียมสองหมื่นไว้อยู่แล้ว ไว้จ่ายอยู่แล้วถ้าชั้นไกล่เกลี่ยธรรมราชเขาตกลงเนี่ยเขาก็จะจ่ายอยู่แล้วเขาเตรียมไว้อยู่แล้วสองหมื่นครูนัทเลยบอกเงินสองหมื่นที่เตรียมไว้ชั้นไกล่เกลี่ยเนี่ยเอาจ่ายเลยจ่ายเขาวันนี้เลย จอนนี่เขาก็ออกไปกดเงินเลยนะคะแล้วก็เอาเงินมาจ่ายเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ก็โพสต์ขอโทษให้แล้วครูนัทบอกต้องขอโทษเขาด้วยคือศาลก็ให้โพสต์ขอโทษครูนัทก็บอกว่าการขอโทษเขาเนี่ยต้องขอโทษเขาด้วยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเกิดความเสียหายแก่เขาแล้วต้องประกาศด้วยว่าศาลเนี่ยมีคำพิพากษาอย่างไรจอนนี่เขาก็เขียนมาอย่างดีครูนัทตรวจแล้วผ่านนะคะก็ให้เขาโพสต์แล้วเขาก็เลยเตือนภัยเขาบอกว่าเขาขอเขียนเตือนคนที่ เพื่อนในโซเชียลด้วยให้เอาให้เอาคดีเขาเนี่ยนะคะเป็นกรณีศึกษา เขายังทำประโยชน์ให้กับสังคมตรงนี้ด้วยว่าไหนๆเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะคะเขามีกระแสมีคนติดตามให้คนที่ติดตามเนี่ยได้รู้ว่าการกระทำแบบนี้มันผิดนะคุณอย่าทำนะคะคุณนัทก็บอกโอเคอนุมัติผ่านให้เขาโพสต์นะคะก็โพสต์ไปแล้วเดี๋ยวก็โพสต์ให้เจ็ดวันแล้วก็เขาก็ทำคลิปเล่าเรื่องราวแล้วคุณนัทก็คุยว่าเดี๋ยวคุณนัทกลับมานะคะจะไปขึ้นไลฟ์กับเขากับจอนนี่เพื่อที่จะให้ความรู้ตรงนี้อีก ทุกวันนี้นะคะ เพจต่างๆที่เป็นเพจอวตารทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเพจวิเกียนเพจอีซอเพจต่างๆที่ ข่าวกระแสหลักนะคะเอาไปพูดถึงแล้วก็เอาข้อความโพสต์ จะเป็นโพสต์ แฉโพสต์แซะโพสต์อะไรแขวะอะไรก็ดีเนี่ยเอาไปอ่านนะคะทำให้คนเนี่ยไปติดตามพอติดตามเสร็จคนที่ไม่รู้ถ้าไปเจอภาพตัดต่อก็ไปแชร์นะคะพอแชร์ปุ๊บโดนฟ้อง เจ้าของเพจเนี่ยเป็นใครไม่รู้เพราะเขาเป็นอวตารเขารอดนะคะ คนที่ติดคุกคือเรา นะคะครูนัทถึงบอกว่า ภาพเนี่ยแล้วครูนัทย้ำตลอดเวลาเลยนะ ใครก็ตามที่มาที่เฟซครูนัทนะแล้วเอาภาพมาแปะถ้าครูนัทเห็นว่าเป็นภาพผิดกฎหมายครูนัทลบแล้วอย่ามาโกรธนะ แล้วถ้าหากว่าลบแล้วยังทำอีกจะบล็อกนะแต่ถ้าพลาดหูพลาดตาครูนัทไปครูนัทไม่เห็นนะคะครูนัทก็ให้รับผิดชอบเองนะคะถ้าครูนัทเห็นครูนัทจะกดไลค์ไว้ว่าเออรับรู้รับรู้รับรู้กดไลค์ของครูนัทไม่ได้แปลว่า ถูกใจหรือไม่ถูกใจ นะคะครูนัทรับรู้ว่าอันนี้อ่านแล้วอันนี้อ่านแล้ว ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยใน บ้านฟ้าของครูนัทเนี่ยมันเยอะมากในแต่ละโพสต์บางทีเป็นร้อยๆคอมเมนต์นะคะครูนัทก็ตามอ่านพยายามตามอ่านเพราะว่าเราต้องพยายามควบคุม นี่คือเหตุผลที่ตั้งแต่ตอนแรกครูนัทไม่อยากเปิด คอมเมนต์เป็นสาธารณะ ไม่อยากเปิด เป็นสาธารณะเพราะเราต้องมานั่งอ่านแต่ในในเมื่อพอเป็นกระแสเรื่องเบียร์นะคะก็มีการเรียกร้องว่าให้เปิดเป็นสาธารณะคนจะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นครูนัทก็เปิดเป็นสาธารณะแล้วใครอยากด่าเข้ามาด่า ให้เวลาด่าแต่ถ้าพ้นเวลาอนุญาตแล้วโดนฟ้อง แล้วครูนัทก็ฟ้องจริงๆด้วยนะคะอันนี้เป็นกรณีศึกษาให้เราเห็นนะคะเราอย่าไปเห็นว่าเรื่องใดเป็นกระแสแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตามใจ เรามีสิทธิ์ที่จะเอาภาพตัดต่ออะไรมาเชื่อมามาแชร์มาอะไรก็ได้ไม่ได้ ทำไม่ได้ทุกอย่างมันมีกฎหมายบัญญัติไว้แล้วตัวเราจะอ้างว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้ แล้วเราจะบอกว่าคือในความคิดของจอนนี่เนี่ยจอนนี่เขาคิดว่าเขาคิดว่า ภาพตัดต่อมันต้องเสียหายเช่น ตัดหัวเอาหัวควายมาใส่เอาหัวเหี้ยมาใส่เอาหัวสัตว์ต่างๆมาใส่ นะคะหรือตัดต่อเอาไปใส่ในภาพโป๊ให้เหมือนกับว่าคนนี้เป็นคนเปลือยกายหรืออะไรแบบเนี้ยลักษณะภาพอย่างนี้เรียกภาพตัดต่อบอกไม่ใช่โนภาพดีๆนี่แหละถ้าไปเคลื่อนย้ายภาพหรือเปลี่ยนแปลงภาพที่แท้จริงเรียกว่าภาพตัดต่อทั้งสิ้น เป็นความผิดทั้งสิ้น นะคะเป็นความผิดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นครูนัทก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมาให้เห็นเราอย่าเห็นว่าเรื่องใดเป็นกระแสดูเคสอาจารย์โจเห็นไหม อาจารย์โจที่ไปออกโหนกระแสหมอดูที่ไปออกโหนกระแสแล้วลูกศิษย์คนตื่นธรรม เอฟ ซี คนตื่นธรรมเข้ามาด่าแล้วเขาต่อสู้ว่าเป็นกระแสเรื่องนี้เขาแสดงความคิดเห็นเพราะมันเป็นกระแส และแถมคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ด่าหมอดูด้วยเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ด่าหมอดูเป็นยังไงคะศาลพิพากษาว่ามีความผิด แล้วศาลไม่ได้ลงโทษจำคุกนะคะลงโทษปรับ เพราะศาลให้จ่ายค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์เนี่ยเป็นจำนวนสูงมากคือ หนึ่งแสน บาท และเขาวางศาลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีก สองสาม วันกลับมาจากเชียงใหม่ โจก็จะไปเบิกเงินนี้ออกมานะคะเห็นไหมคะว่า จะเป็นกระแส หรือจะคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ ถ้ามันผิดกฎหมายมันคือผิดกฎหมายนะคะเคสกรณีของจอนนี่ศาลจำคุกเนื่องจากว่ากำหนดค่าเสียหายให้ทนายธรรมราชน้อย นะคะกำหนดให้แค่ สองหมื่น บาท แต่ในขณะที่ของโจเนี่ยหมิ่นประมาทธรรมดานะไม่ได้หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะเข้ามาที่เพจเป็นหมิ่นประมาทธรรมดานะคะ ค่าเสียหายถึง หนึ่งแสน บาทแต่ไม่จำคุก ให้จ่ายค่าให้จ่ายค่าปรับให้เข้าหลวงแทน แปดพัน บาท นะคะแล้วก็ให้กำหนดค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความแทนโจทก์อีก ห้าพัน บาทรวมดอกเบี้ยแล้วเป็น หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกพันหกร้อย บาท นะเขาวางครบจำนวนทุกบาททุกสตางค์เรียบร้อยแล้ว แต่ของทนายธรรมราชเนี่ยเนื่องจากว่าค่าเสียหายน้อยนะคะก็เลยเป็นการลงโทษจำคุก อ่าซึ่งคุณนัทก็บอกว่าจอนนี่เอาค่าเสียหายจ่ายเขาเลยมันเป็นความชอบธรรมในเมื่อศาลกำหนดมาอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นความชอบธรรมที่เขาจะได้รับไม่ต้องไปดึงเขาจ่ายเขาเลย ก็จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณนัทถึงอยากจะเอาเรื่องนี้มาเตือนมาบอกแต่วันนี้ คงไม่ได้คุยกันยาวเพราะว่าเดี๋ยวคุณนัทจะต้องพาพ่อไป กายภาพนะคะแล้วคุณนัทเองก็ต้องไปด้วยแล้วเดี๋ยวกว่าจะเสร็จกลับมาบ่ายสี่โมงเนี้ย ก็จะต้องมาเตรียมนู่นนั่นนี่นะเก็บ เก็บข้าวเก็บของเตรียมรถเพราะว่าเดี๋ยว ประมาณสี่ทุ่มนัดโจนัดตาลมาแล้วก็ขับรถออกจากออกจากกรุงเทพนะคะตอนสี่ทุ่มไปถึงจังหวัดตากก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้สายๆพรุ่งนี้เราไปทำบุญ ไปแจกทุนการศึกษาเด็กชาวเขาเด็กเด็กเด็กดอยอะค่ะแล้วก็ไป เอาของเอานมเอาขนมเอาอะไรไปไปให้เขานะคะเสร็จแล้วครูนัทก็จะตีรถจากตากพักคืนหนึ่งแล้วก็ตีรถจากตากเนี่ยอุ้มผางเนี่ยขึ้นเชียงใหม่ไปทำธุระที่เชียงใหม่เสร็จธุระที่เชียงใหม่วันอาทิตย์ก็เดินทางกลับ นะคะเพราะนั้นเราก็ไม่ได้พบกันไปอีกหลายวัน ครูนัทมีสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวครูนัทจะพูดเรื่องของ ความรัก ความรักนะคะเรื่อง เพราะว่าตอนนี้เรื่องคำว่าเปมะเนี่ยกำลังโด่งดัง นะคะเอาไปตั้งชื่อสถานที่นะคะเป็นลานเปมะเรือนเปมะ มันคืออะไรไอ้คำว่าเปมะเนี่ยหมายความว่าอย่างไรมันเป็นความรักชนิดไหนซึ่งครูนัทเนี่ยเปิดประเด็นไว้แล้วว่าเปมะเนี่ยคือความรักชนิดความรักแบบ ความรักลึกซึ้งนะคะความรักแบบผัวเมีย หรือรักตัวเองนี่แหละรักตัวเองก็เรียกว่าเปมะ แล้วมันมีอีกความรักอีกความรักหนึ่ง ที่เป็นความรักที่พึงประสงค์ในพุทธศาสนาเรียกว่าเมตตา เปมะไม่ใช่เมตตาเปมะก็ไม่ใช่เสน่หาแต่ในเปมะมีเสน่หาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูนัทจะเข้ามาพูดเรื่องเอ่อหลังจากกลับจากตากแล้วจะเข้ามาพูดเรื่องนี้นะคะเอาสวัสดีค่ะอี้ ของอี้นี่ดีใจด้วยนะของอี้ก็ศาลยกฟ้องนะคะคือคดีของคุณอี้แทนคุณนะคะในกรณีที่ทนายธรรมราชฟ้องแล้วศาลยกฟ้องเนี่ยเพราะว่าคุณอี้เนี่ย เขาไม่ได้ตัดต่อภาพ นะคะเขามีการโพสต์โดยการใช้ ภาพมาเรียงกันแล้วเล่าเรื่องราวของคดีเชื่อมจิตของกรณีเชื่อมจิตนะคะแล้วก็เขาก็ให้ความคิดเห็นในมุมของเขา นะคะแม้ถ้อยคำจะแรงแต่ก็ไม่ได้หมายถึงใครแล้วภาพนั้นเนี่ย ภาพที่คุณอี้เขานำขึ้นโพสต์เป็นภาพที่แท้จริงไม่ใช่ภาพที่ตัดต่อมีภาพทนายธรรมราชอยู่ด้วยแต่ไม่ใช่ทนายธรรมราชคนเดียวภาพเดียวและมันคือเนื่องจากมันประกอบเป็นหลายภาพนะคะคุณนัทก็ยังไม่ได้เห็นสำนวนของอี้นะคะว่าเพราะอะไรเหตุอะไรแต่คุณนัทเดาว่าแบบนี้เพราะนั้นศาลก็ยกฟ้องทั้งหมิ่นประมาทยกฟ้องทั้งพรบคอมนะคะก็เป็นอันว่าจบกันไปก็ถือว่า คุณอี้โชคดีนะคะในส่วนนี้นะคะก็โชคดีกันไปนะคะและแต่ของจอนนี่ไม่ได้โชคดีอย่างนั้นเพราะว่าภาพที่เขาแชร์ <laughs> อีบอก อีพี่พูดได้ไหมเนี่ย <laughs> ที่ที่คอมเมนต์มาเนี่ย <laughs> นะคะ อ่า ภาพที่จอนนี่เขาแชร์นะคะเป็นภาพที่ เป็นภาพที่มันเกิดขึ้นจากการตัดต่อจริงๆแม้ว่าเจตนาของจอนนี่จะไม่ได้มีเจตนาทำให้ทนายธรรมราชเสียหาย แต่ มันเป็นภาพที่เกิดจากสิ่งที่ผิดกฎหมาย ไม่ต่างอะไรกับการที่ เราพก เฮโรอีน นะคะ เรามีเฮโรอีนไว้ในครอบครอง ต่อให้เราไม่เสพเราก็รับครอบครอง ของผิดกฎหมายหรือยาเสพติดให้โทษ ต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยที่ฉันเอาเฮโรอีนมาไว้ในครอบครองเนี่ยฉันจะมาศึกษา จะมาดูซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงสัมผัสฉันไม่ได้เอามาเสพตรวจฉี่ฉันก็ได้ฉันไม่มีฉี่ม่วงแต่มันไม่เกี่ยวไงเพราะคุณถือของผิดกฎหมายอยู่ในมือ ยังไงคุณก็ต้องโดนเพราะมันเป็นของผิดกฎหมายเช่นเดียวกับภาพตัดต่อมันเป็นของผิดกฎหมายเพราะนั้นถ้าคุณแชร์คุณก็โดนเรื่องนี้ครูนัทก็บอกกับจอนนี่ไว้ตอนแรกแล้วว่าโอกาสจะชนะก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่โอกาสจะแพ้ก็มีเช่นกันทั้งหมดขึ้นอยู่กับมุมมองของศาลนะคะไม่ได้หมายความว่า คดีแบบเดียวกันนี้ไปที่ศาลอื่นแล้วจะตัดสินแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความอย่างนั้น ถ้าศาลมองว่าถ้าศาลมองว่า เป็นแม้เป็นภาพตัดต่อแต่ไม่มีความเสียหาย เช่นแม้เป็นภาพตัดต่อแต่แชร์มา อาจจะชื่นชมหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะไม่มีความผิดก็อาจจะนะ ทั้งหมดเป็นดุลพินิจครูนัทถึงบอกว่าเวลามีคดีความเนี่ยอย่าเล่นกับสิ่งที่เรียกว่าดุลพินิจ แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ในคดีความไม่มีค่ะ ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ในคดีความ มันมีเปอร์เซ็นต์มากหรือเปอร์เซ็นต์น้อยหรือเปอร์เซ็นต์พอๆกันโอกาสแพ้มากน้อยหรือพอๆกันนะคะซึ่งคดีของจอนนี่ครูนัทก็บอกแล้วบอกว่าโอกาสจะแพ้ก็มีนะโอกาสจะชนะก็สูงนะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเขาถ้าหากว่าไก่เกลี่ยกันได้ โอกาสแพ้เรามีและเราเป็นจำเลยอยากให้ไก่เกลี่ย นะคะอยากให้ไก่เกลี่ยแต่เนื่องจากไก่เกลี่ยกันไม่ได้นะคะก็เลยจบกันไม่ได้เราก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในจุดที่เราจำเป็นต้องสู้ สู้คดีทั้งที่จริงๆเราไม่ได้อยากสู้คดี นะคะเราอยากไก่เกลี่ยนะคะแต่ว่า ทนายธรรมราชเขาก็บอกว่าเขาเสียหายจริงๆคือถ้าเป็นคนอื่นนะเขาบอกเขาไม่ถอนให้นะนี่เป็นพี่นัทขอนะเขาถอนให้ แต่แต่เขาขอค่าเสียหายตามเนี้ย จ่ายเขาตามเนี้ยเขาถอนให้เลย คือจ่ายครบจบให้อะว่าง่ายๆนะคะเนื่องจากมันไม่ลงตัวกับเรื่องตัวเลข เรื่องตัวเลขอย่างเดียวจริงที่ไม่ลงตัวคดีนี้นำไปสู่จุดที่จอนนี่จำเป็นต้องสู้เพราะว่าจอนนี่ไม่สู้ก็ไม่ได้ไงเพราะเขาเขาเขาสืบอะ เขาไม่ไม่ถอนอะเราก็จำเป็นต้องสู้นะคะมันก็อยู่ที่เราจะรับสารภาพหรือเราจะสู้คือรับเนี่ย ก็ติดคุกอยู่ดีจากหกเดือนก็อาจจะเป็นสามเดือน สู้ก็ตามนี้อยู่ดี เพราะนั้นเราก็เลยเอ้าไหนๆโอกาสจะชนะมันมีไม่ใช่ไม่มี ดังนั้นก็สู้แต่ถ้าคดีไหนที่โอกาสจะชนะเนี่ยมันไม่มีเลยเนี่ยอย่างกรณีคดีที่ เอฟ ซี คนตื่นธรรมที่มาด่าอาจารย์โจเนี่ยถ้าครูนัทเป็นทนายจำเลยครูนัทไม่ให้สู้เลยเพราะโอกาสจะชนะเนี่ยไม่มีเลยแทบไม่มีเลยเปอร์เซ็นต์ต่ำมาก ที่จะพลิก ที่จะพลิกเป็นไปเป็นไปได้ยากมาก เพราะฉะนั้นถ้าคดีลักษณะอย่างเงี้ยครูนัทให้ยอมเขาเรียกเท่าไหร่ก็ต้องไปหาไปกู้ไปยืมไปอะไรมาก็ต้องก็ต้องทำให้เขา นะคะแต่ถ้าคดีมีโอกาสชนะได้สูงก็อยากจะ อ่ะไหนๆแล้วก็อยากจะสู้กันลองวัดดวงดูมันอาจจะ เป็นอะไรที่เป็นบรรทัดฐานแล้วมันก็เป็นบรรทัดฐานจริงๆ นะคะครูนัทก็เลยฝากเอาไว้สำหรับท่านที่ ท่านที่แชร์ข่าวแชร์ภาพแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมโซเชียลต้องระมัดระวังให้มากนะคะเดี๋ยวอี้คัด เอกสารแล้วก็โทรหาพี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้พี่ดูได้นะคะก็คุยกันไว้แล้ว <laughs> โอเคค่ะงั้นวันนี้คุณนัทก็รบกวนเวลาทุกท่านเท่านี้นะคะขอบคุณอี้ขอบคุณปู่มุนีนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาฟังใครยังไม่ได้ฟังก็มาฟังย้อนหลังได้นะคะไปที่บ้านฟ้านะคะฟังย้อนหลังที่บ้านฟ้าได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอี้บอกเคารพเคารพรักเสมอขอบคุณค่ะบ๊ายบายนมัสการค่ะสวัสดีค่ะ